สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอากาศดีดี มื้อนี้มาถ่ายคลิปเดินออกกำลังกายจ้า มาออกกำลังกายนำกันเนาะจ้าเนาะ เก็บบรรยากาศภาพสวยๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ เบิ่งท่อระบายน้ำเขาเจ้าดีดี นี่ เขาเจ้าเฮ็ดบ่ให้อันขยงขยะลงจ้า เฮ็ดดีคัก ไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่กั้นก้อนหินบ่ให้ลง ใส่ลวด อ้าว เดินต่อจ้า เบิ่งหันหลังไป หันหลังก่อน ป่าหม่งป่าไม้สดชื่นจ้า ช่วงนี้บ่มีหิมะแล้ว ช่วงฤดูใบไม้ป่งแล้ว ใบไม้ผลิแล้วนะจ๊ะ จักหน่อยก็หน้าผลหมากรากไม้พี่น้อง บรรยากาศดีดีไหม มื้อนี้อยู่ประมาณ 25 องศาจ้ะ 25 องศานะคะ นั่นก็เป็นถนน นั่นถนนรถใหญ่แล่น นี่ก็เป็นอุโมงค์ให้คนย่าง เดินออกกำลังกาย หรือปั่นจักรยาน ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นมาเห็นบ้านเมืองเพิ่นแล้ว นี่บ้าน ใบไม้กำลังป่ง กำลังมียอดมีใบพี่น้อง อากาศดี ไอ้มลนิ ไอ้หยังเกาะ อันสิ่งแวดล้อมเพิ่นดีจ้ะ สิ่งแวดล้อมของเมืองสวีเดนดี เป็นเมืองที่เงียบสงบ เป็นเมืองที่น่าอยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสก็ให้มาเที่ยวมาชม นั่น พี่ติ๊กก็ย่างแล่นมาแต่ในป่าพุ้นล่ะจ้ะ พู้นในป่ามาประมาณ 4 กิโล บัดนี้ก็จะย่างไปบ้านก็ประมาณ 3 กิโล แต่พี่ติ๊กบ่วิ่งดอก สิย่างถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อากาศ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ อากาศดี สดใส มันก็มาฮอดถนนใหญ่แล้วจ้า นี่ก็ถนนส่วนตัว ก็เจ้ากลับบ้าน เข้าไปในบ้านเพิ่น อันนี้ก็พ้อห้างแล้วจ้า มีห้างสรรพสินค้าทุกอย่างในนี้ เป็นก่อสร้าง เป็นสร้างบ้านสร้าง มีร้านกาฟงกาแฟ มีร้านขายเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์ ไอโฟน โทรทัศน์ ร้านขายอาหงอาหาร รองเท้า ผ้าบงผ้าใบ สำหรับออกกำลังกาย แล้วก็พวกเกี่ยวกับต้นหมอกต้นไม้ มีหมดพี่น้อง น้ำมูกน้ำมัน เบนซอกเบนซิน มีหมด อากาศดี เสียงรถ นี่ก็เป็นทางรถไฟพี่น้อง นี่ทางรถไฟ ทางรถไฟ ในป่าในดง สิ่งแวดล้อมหลาย มีป่าไม้ มีภูเขา มีน้ำ นั่นก็ตรงไปหั่นก็เป็นทางบ้านนะจ๊ะพี่น้อง ทางบ้านพี่ติ๊ก ถ้างอปล่อยให้ลาวแล่นแล้วจ้า สามีปล่อยลาวแล่นไป ลาวแล่น 18 กิโล พี่ติ๊กแล่นนำบ่ไหว อากาศมันร้อนแล้ว บัดนี้หิวน้ำซะแล้ว ก็เลยสิเข้ามาห้างซื้อน้ำ จั่งสิแล่นกลับบ้านพี่น้อง มันร้อน มื้อวานก็ปั่นจักรยานเกือบ 80 กิโล ขึ้นไปซื้อน้ำก่อนจ้ะพี่น้อง บ่ไหว ซื้อน้ำก่อนเด้อ เข้ามาหลังห้าง อากาศดีดี คนเริ่มมาซื้อสิ่งซื้อของแล้วพี่น้อง กุ๊บเมะ ซื้อน้ำจ้า แวะมาซื้อน้ำ เห็นบ่ ย่างไกลแล้วก็เมื่อยเนาะ คนเฮาขาดน้ำไม่ได้นะคะพี่น้อง ไปต่อบัดนี้ พี่ติ๊กไปต่อเด้อจ้าเนาะ ออกมาจากห้างแล้วจ้ะ วันนี้ก็สิวิ่งประมาณ 3 กิโล วิ่งต่อ วิ่งต่อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เข้ามาเบิ่ง เป็นเฮ็ดคลิปจั่งใด ถ้าบ่ถูกใจ ถ้าผิดพลาดประการใด ติเข้ามาเด้อจ้า ให้เป็นกำลังใจ เป็นพี่ติ๊กจะได้ปรับปรุง <laughs> อันใดก็บ่เป็นดอกจ้า อัน <coughs> อิหยังเกาะ ช่องน้อยๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า แต่ว่าคลิปต่อไปสิมีแนวเว้าให้ฟังจ้า เรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง แต่แม่นบ่เชื่ออย่าลบหลู่ ได้ผลอีหลีจ้าพี่น้อง พี่ติ๊กคลิปต่อไปพี่ติ๊กสิเว้าให้ฟังเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า หวัดดีจ้า